ท่านนักกอล์ฟทราบไหมครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ในการที่จะทำให้ ท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะตีไป สู่เป้าหมาย ตามที่ท่านนักกอล์ฟคาดหวังไว้นะมันคืออะไรคำตอบง่ายๆครับคือตัวหน้าไม้ครับ หน้าไม้คือส่วนที่บันดาล ให้เกิดทิศทาง บันดาลให้เกิดสิ่งที่ท่านนักกอล์ฟคาดหวังไว้ เช่นท่านนักกอล์ฟอยากจะไปทางด้านขวา ท่านนักกอล์ฟอยากจะไปทางด้านซ้ายท่านนักกอล์ฟอยากจะไปตกเลยธงไปนิดนึง สุดแล้วแต่เลยว่าเป้าหมายที่ท่านนักกอล์ฟอยากจะได้มาเนี่ยมันคืออะไร ไอ้ตัวหน้าไม้มันเป็นตัวสร้างสรรค์จริงๆ ทีนี้ ร่างกายส่วนเดียวที่ไป จับอุปกรณ์มันคือมือของท่านนักกอล์ฟ หนึ่งท่านนักกอล์ฟเอามือท่านนักกอล์ฟเป็นตัวแทนท่านนักกอล์ฟจะใช้มือทางด้านซ้าย เป็นตัวแทนหน้าไม้ หรือท่านนักกอล์ฟจะใช้มือทางด้านขวาเป็นตัวแทนหน้าไม้ก็ได้ หรือถ้าท่านนักกอล์ฟรู้สึกดีกับการใช้สองมือเป็นตัวแทนหน้าไม้ ท่านนักกอล์ฟก็สามารถใช้ได้ สมมุติว่าท่านนักกอล์ฟจะใช้มือในการควบคุม ปรากฏว่าพอใช้ไปแล้วมันไม่ได้ผล ถ้าเกิดว่าทฤษฎีแบบนี้ ท่านนักกอล์ฟจำเป็นจะต้องใช้มือเท่านั้นในการควบคุมหน้าไม้ ก็แสดงว่าท่านนักกอล์ฟหมดโอกาสที่จะเล่นกอล์ฟละ เพราะว่ามือท่านนักกอล์ฟไม่ดี ไม่มีทักษะเพียงพอที่จะเอาไปควบคุมหน้าไม้ ดังนั้นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านนักกอล์ฟไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มือเพียงอย่างเดียว ผมแนะนำท่านนักกอล์ฟว่ามันยังมีส่วนอื่นของร่างกายที่ท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะเอาส่วนนั้นเนี่ยมายึดติดกับตัวหน้าไม้ 1. มือ 2. Lower arm ตัวแขนเรานี่นะมันจะมีส่วนด้านล่าง แขนด้านล่าง แล้วก็แขนด้านบนก็เป็นท่อนบนท่อนล่าง ไอ้ตัวนี้เป็น lower arm ผมไม่แนะนำให้เอาท่อนบนเป็นตัวสื่อ ตัวหน้าไม้ เพราะว่ามัน ไม่ถนัดเท่ากับด้านล่าง ด้านล่างท่านนักกอล์ฟสามารถเอาความรู้สึกของตัวบริเวณท่อนล่างๆนิดหนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวหน้าไม้เนี่ยเห็นไหมครับ ท่านนักกอล์ฟสามารถใช้เป็นตัวแทนไอ้ตัวเนี้ยได้นะ เวลาที่ท่านนักกอล์ฟจับไม้นะ ส่วนเนี้ย lower arm ส่วนเนี้ย ท่านนักกอล์ฟเอาความรู้สึกของส่วนเนี้ยไปเป็นตัวแทนหน้าไม้ ทุกครั้งที่หน้าไม้เข้าปะทะจิตท่านนักกอล์ฟจะรู้สึกมาถึง lower arm อันนี้คือการคิดส่วน lower arm เนี่ยเป็นตัวแทนหน้าไม้ สมมุตินะว่าท่านนักกอล์ฟเลือกที่จะหมุนหน้าไม้ปิดมากกว่าเดิมนิดนึง เปิดหน่อยๆท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะ ควบคุมร่างกายส่วนนี้ ในการเปิดปิด ส่วนที่ 3 ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งท่านนักกอล์ฟเห็นนะ ตรงนี้คือไหล่ เลือก ว่าจะเอาบริเวณไหล่บริเวณนี้ ขวาหรือซ้ายอันนี้แล้วแต่ท่านนักกอล์ฟนะเพราะว่ากอล์ฟมันเป็น individual มันเป็นส่วนตัว มันไม่ใช่ universe มันไม่ใช่ ในโลกนี้มันจะต้องมีแบบเดียวอย่างเดียวเท่านั้น ที่ดีที่สุดไม่ใช่ กอล์ฟมันเป็น individual มันเป็นส่วนบุคคลแต่มันจะมีหลักการอยู่แบบหนึ่งที่ถือว่าเป็นสากลแค่นั้นเอง ถ้าท่านนักกอล์ฟเข้าหลักการตัวนี้ได้ด้วยเหตุและผลมันก็สามารถทำให้ท่านนักกอล์ฟตีได้ไอ้หลักการตัวนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นส่วนเล็กๆในกระบวนการทั้งหมดเพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่นอกเหนือจากไอ้สิ่งเล็กๆตัวนี้มันคือส่วนตัวมันคือเป็นเรื่องส่วนบุคคลมันคือเป็นความถนัดส่วนบุคคลที่ท่านนักกอล์ฟจะต้องมีดังนั้นท่านนักกอล์ฟจะต้องเลือก ท่านนักกอล์ฟจะเลือกขวาท่านนักกอล์ฟจะเลือกซ้ายเอาตามเหตุผลของตัวเองเอาตามความถนัดของตัวเองที่มีอยู่ ถ้าท่านนักกอล์ฟเลือกไหล่สมมุตินะผมถนัดขวาแล้วผมชอบที่จะใช้ไหล่ด้านนี้ด้านขวา ท่านนักกอล์ฟก็จะเอาไหล่ขวาตัวนี้เป็นตัวควบคุมหน้าไม้เห็นไหมครับ ทุกๆครั้งที่หน้าไม้เข้าปะทะท่านนักกอล์ฟก็จะเอาไหล่ขวาตรงนี้เข้าปะทะ ไม่ว่า ท่านนักกอล์ฟจะควบคุม ในลักษณะแนวท่านนักกอล์ฟก็ลดแนวระนาบของไหล่ขวาลงมานิดนึง ท่านนักกอล์ฟจะตีเฉือนท่านนักกอล์ฟก็คล่อมไหล่ขวามานิดนึงเห็นไหมครับ ไหล่มันยังสามารถที่จะแปลงเป็นส่วนอื่นๆที่ท่านนักกอล์ฟจะควบคุมได้เช่นเดียวกัน นอกเหนือจากหน้าไม้ด้วยนะแต่ณตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงสื่อสัมพันธ์ที่เราจะยึดติดเอาตัวไหล่เนี่ยไปควบคุมหน้าไม้ถัดมา บริเวณนี้ บริเวณหน้าอกนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาจะเรียกกล้ามเนื้อตัวนี้ว่า pectoralism ตัวนี้นะมันเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกบริเวณนี้ ท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะใช้ หน้าอกของท่านนักกอล์ฟเนี่ยสื่อไปที่หน้าไม้ได้ สังเกตไหมครับครูหลายคนที่เขาจะเอา ก้านแตะ แล้วเขาจะให้ท่านนักกอล์ฟหมุนก้านจากตัวบริเวณหน้าอกตรงนี้ ครับเห็นไหมหน้าอกชน คลิปหลายๆคลิปของในต่างประเทศก็จะแนะนำท่านนักกอล์ฟสวิงจากบริเวณ chest บริเวณหน้าอกตรงนี้ สุดท้ายท่านนักกอล์ฟลึกลงไปในร่างกายท่านนักกอล์ฟเป็นกระดูกหลายคนนิยมที่จะคิดในเรื่องของกระดูกว่าจะเอากระดูกส่วนใดเป็นตัวแทนหน้าไม้ผมแนะนำท่านนักกอล์ฟก็คือเอากระดูกส่วน sternum Sternum เนี่ยมันเป็นกระดูกท่อนกลางที่อยู่ตรงกลางตรงนี้มันเป็นตัวฐานที่ให้ซี่โครงของเราเนี่ยมายึดกับตัวมัน มันเป็นกระดูกที่แข็งแรงมากเนื่องมาจากว่า shape ลักษณะของมันเนี่ยตรงลงมามันก็ง่ายดีในการที่จะเอาไปคิดสื่อกับตัวหน้าไม้มันตั้งตรงดีมันคล้ายๆกันเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะเอา sternum กระดูก sternum เป็นตัวสื่อได้เห็นไหมฮะที่ผมยกตัวอย่างมาท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะเลือกส่วนต่างๆของร่างกายเป็นตัวแทนหน้าไม้ได้โดยที่ท่านนักกอล์ฟไม่ต้องยึดติดว่ามันจะต้องไปอยู่ที่มือเท่านั้นมันเป็นโอกาสที่จะทำให้ท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะนำมาประยุกต์และก็พัฒนาเกมกอล์ฟของท่านนักกอล์ฟได้ ผมจะยกตัวอย่างนะผมจะตีเบาๆนะ แล้วผมจะใช้มือ สวิงลูกเนี่ยตีโดนลูก โดยที่จิตของผมเนี่ยจะคิดไปที่มือ แล้วสิ่งที่ผมเลือกก็คือว่าผมจะเลือกมือด้านขวาเพราะว่าผมถนัดแม้ผมจะจับสองมือ แต่ว่าผมก็จะยังคิดเจาะจงลงไปว่าผมใช้มือด้านขวาของผมในการที่จะเป็นตัวควบคุมหน้าไม้เข้าชนลูก ผมรู้สึกกับมันไอ้ตอนที่หน้าไม้ปะทะโป้งเข้าไปเนี่ยผมรู้สึกกับมันว่ามือขวาของผมเป็นตัวคุมหน้าไม้ อันนี้ตัวอย่างแรกนะ ตัวอย่างที่สอง ผมจะรู้สึกถึง lower arm ด้านขวาเอาด้านซ้ายมั่งด้านซ้ายมั่งเผื่อท่านนักกอล์ฟที่ใช้ด้านซ้ายจะได้รู้สึก ผมก็จะหันมาทาง lower arm ทางด้านหลังนะอันนี้เขาเรียกว่าด้านหน้าหรือเปล่า แต่ด้านเนี้ยเพราะว่ามันสื่อคล้ายๆกับมันดันไปทางเนี้ย คนที่สวิงยืนเหมือนคนขวาแล้วก็สวิงไปทางด้านนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า backhander คนที่จะใช้ backhand forehander เห็นไหมครับมันตีลักษณะเหมือน forehand อันนี้มันสวิงเหมือนลักษณะ backhand เพราะฉะนั้นผมจะใช้ทางด้านนี้ ถ้าเป็นมือนะก็ใช้มือทางด้านหลังมือซ้าย ถึงแม้ผมจะจับสองมือแต่ว่าจิตของผมจะอยู่ที่หลัง lower arm left lower arm ผมก็จะเอาตัวเนี้ยเป็นตัวสื่อว่าหน้าไม้เมื่อใดที่เข้าปะทะ ผมจะรู้สึกมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับ ผมจะควบคุมทิศทางจากการที่ ผมใช้หลัง lower arm ซ้าย คราวนี้ผมขยับมาที่ shoulder แล้วแต่นะ individual เป็นส่วนบุคคลท่านนักกอล์ฟเลือกเอาว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวา คราวนี้ผมขอขยับมาฝั่งขวา ผมจะเอาไหล่ขวาของผมเนี่ย ในการควบคุมในการชนเข้าไปที่ลูก แล้วขณะที่ชนเข้าไปเนี่ยผมจะรู้สึกที่ไหล่ขวาของผมคือหน้าไม้ แต่คราวนี้ผมจะเพิ่มอีกนิดหนึ่งตรงที่ว่า ผมจะเพิ่มให้ลูกมันคว่ำนิดๆ เพราะว่าผมต้องการ draw ball นะผมจะดันออกไปทางนั้น แล้วผมจะคว่ำหน้าไม้นิดๆ เพราะฉะนั้นไหล่ขวาผมก็จะมี action นิดๆว่าเป็นลักษณะการตบ นะ โอเค ผมสื่อมาที่ไหล่ขวาแล้วนะ สุดท้าย อันเนี้ยผมจะเอาตัวหน้าอก ผมถือโอกาสเอาเป็นตัว sternum เดียวกันเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ากระดูก sternum อยู่ตรงกลาง แล้วตัวหน้าอกมันก็อยู่ตรงเนี้ยเนาะ ดังนั้นผมก็จะเอาตัวหน้าอก เมื่อใดที่เข้าปะทะเนี่ย แสดงว่าผมจะเก็บตัว sternum ของผมให้ตรงกับหน้าไม้ให้ได้ ปัง ปัง ถ้าเกิดว่าผมทำอย่างเงี้ยอึ๊บ หน้าอกผมไปทางโน้นแสดงว่าผมไม่ได้สื่อกับตัวหน้าไม้ เพราะว่าหน้าไม้มันวิ่งมาปะทะอยู่ตำแหน่งเนี้ย แต่ว่าตัวหน้าอกผมหันไปทางโน้น แสดงว่ามัน ไม่ชัดเจนไม่ตรงกับตำแหน่งที่ควรจะเป็น ดังนั้นท่านนักกอล์ฟก็ต้องคุมมันให้ได้ว่ามันตรงกับตำแหน่งเนี้ย เนี่ย sternum หน้าอกตรงกับตำแหน่งบอล ท่านนักกอล์ฟมีทางเลือกเยอะมากในการเล่นกอล์ฟ ผมเชื่ออยู่เสมอว่ากอล์ฟมันเป็น individual sport มันไม่ใช่ universe sport ที่ท่านนักกอล์ฟจะต้องทำให้เหมือนกัน ทุกคนในโลกนี้ถ้ามาเล่นกีฬาตัวนี้จะต้องทำแบบนี้เท่านั้นถึงจะเล่นได้ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะเลือกสรรส่วนต่างๆของร่างกายท่านนักกอล์ฟอาจจะทำนอกเหนือจากที่ผมอธิบายก็ได้นะ ท่านนักกอล์ฟอาจจะมีแนวความคิดว่าจะเอาส่วนอื่น เช่นเอาส่วนสะโพก เข้าไปในจังหวะที่ปะทะ ท่านนักกอล์ฟอาจจะเอาสีข้างก็ได้นะตัว oblique ตัวเอวตรงนี้ เนี่ย external oblique เข้าไป หรือท่านนักกอล์ฟอาจจะเอาท้อง abdominal ปุ่ม นะ ท่านนักกอล์ฟสามารถสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆ ส่วนต่างๆในร่างกายเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ต่อสวิงของท่านนักกอล์ฟอันนี้เป็นประโยชน์มากนะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรามีจุดประสงค์เดียวกันก็คือพัฒนาเกมการเล่นของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ ในวิถีทางของแต่ละคนในการที่จะสร้างให้เกมมันดีขึ้นเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องจำกัดตัวเองให้อยู่ในแบบเดียว ลองทดสอบหลายๆแบบดูท่านนักกอล์ฟที่ติดขัดในเรื่องใดต้องการแก้ไข ช่องทางที่จะติดต่อผมได้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อทางช่องทางเรียนเป็น private lesson ได้ หรือท่านนักกอล์ฟจะติดต่อทางออนไลน์ ในปัจจุบันคนที่อยู่ต่างประเทศผมก็ให้ส่งคลิปวิดีโอเข้ามา แล้วผมจะวิเคราะห์วงสวิงแล้วส่งกลับไปให้ผ่านแอปตัว LINE ลองติดต่อกันดูครับ